ทุกคนเตรียมตัวพบกับ huntrix โฉมใหม่ โห สุดยอดไปเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิฉันชอบเขามากเลยอ่ะ
สุดยอดค่ะ <laughs> เฮ้ยเหนื่อยจังเลยนะ ใช่แล้ว เอ้ย สุดยอดเลย ถ้าอย่างนั้นไปพักผ่อนกัน ว้าวสาวๆเดี๋ยวก่อนนะ ว้าวถ้าอย่างนั้นได้เวลากินแล้ว เออได้เลยแป๊บหนึ่งนะ
Thank you.
โอเคไปซื้อของกัน
Let's go.
และที่นี่ก็คือสปายังไงแล้วสาวๆโอ้ดีค่ะแต่ว่าเวลากำลังจะหมดแล้วนะฮะจะสวยแล้วถ้างั้นต้องรีบแล้ว อ้าวไปเราเข้าอ๋อได้เลยเย้
Yay!
ดีจังเลย ว้าวดีจัง
Oh my.
อ๋อฉันอยากได้เนี่ย ฉันเองก็อยากได้นี้อืมอร่อยจัง
Mm.
อ๋อไปเร็ว <laughs> ว้าวของเยอะจังเลย
Oh no.
เอ้าอะไรกันโธ่
Hmm.
เอ้ยทำไงดีล่ะเนี่ย
เออ
เจ้าหมอนั่นอะไรกัน เอาเจ้านี่มาเลย ทีนี้ก็พับ ติดตรงนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้
Good.
ใช่แล้ว แล้วก็ม้วนม้วนม้วน
Nice.
โอเคได้แล้วละจ้ะ
Thanks.
ของโซอี้มีล่าด้วยนะเอาฉันเข้าใจแล้วล่ะว้าวดีจังเลย ถ้างั้นไปกันได้แล้วไปแล้ว เอาเจ้าปากกามาทีนี้ก็เอาส่วนด้านบนออกแล้วก็เอาไส้กลางออกด้วย ทำความสะอาดเลย ตลับแป้งที่ไม่ใช้แล้ว เอากระจกส่วนนี้ออก ได้แล้ว ติดไว้ตรงนี้ ring light ไงล่ะ
Nice.
ว้าวดูดีจังเลยอะนั่นน่ะสินะฉันดูแล้วสาวๆมาเร็วเข้า เอ่อโอเคก็ได้เฮ้ยทุกคนยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้ชุดนอนของ
Yay!
huntrix ใช่แล้วมาเร็วเข้า <laughs> กดไลค์ด้วยนะใช่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นมันโซจาบอยนี่นะฮะดูสิพวกนั้นได้ไลค์เยอะจังเลยอะ ทำไมวิดีโอของเราไม่ได้ไลค์ล่ะโถทุกคนขอร้องล่ะช่วยกดไลค์หน่อยนะใช่แล้ว เออเป็นไง
Huh? Hmm.
เย้
Yay!
ดีจังเลยขอบใจนะจ๊ะทุกคน <laughs> เฮ้ยหมดแรงแล้วเนี่ยถ้างั้นก็ดูหนังกันเลยดีกว่าเนอะ
Ah.
พอปลิ้นออกมาก็ตัดเลย จากนั้นก็เอาฝามา ใส่น้ำเข้าไป
Good job.
นี่ปิดเลย
Nice.
แล้วก็ปักหลอด เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
Huh?
เรียบร้อยแล้วจ้ะเอาขอบใจนะจ๊ะ ปะไปกันได้แล้วเลยสาวๆเร็วเข้าโอเค อ๋อลาลิโลป๊อปคอร์นล่ะโอเคจะได้เลย อันนี้ล่ะ
Huh?
อ๋อนั่นโซจาบอยเหรอเฮ้ยตายสิ อ่ะเอาไปเลยจ้ะเร็วเข้า ป๊อปคอร์นอยู่ไหนกัน อ๋อนี่ไงไปดูหนังกันเลยนะ ว้าวดูสิโอ้ยน่ากลัวจัง เฮ้ยฮาตั้งหากแล้ว อ๋อ อะไรหมายความว่ายังไงเนี่ย ฉันว่าพวกเธอมีคนมาหานะฮะจริงเหรอนี่ไงโอ้ยน่ารักจังเลย เออฉันรู้แล้ว มานี่เราเข้า ถ้างั้นก็เอากระดาษโฟมมา ดูดีจัง
Nice.
แล้วก็ใส่ตรงนี้ ใช่แล้วว้าวใส่เข้าไปเลย นี่ใส่ตาด้วยนะ เออ <laughs> ใส่หูแล้วก็ใส่ตรงนี้ต่อว้าวดูดีจังเลยเนาะ <laughs> อ๋อ มาแล้วมาแล้วสาวๆมาเร็วเข้าโอเคได้เลย งั้นเดี๋ยวฉันเติมน้ำก่อน
Mm-hmm.
ว้าวดูสิ เอาเร็วเข้า ได้เวลาอาบน้ำแล้วนะ ใช่ฉันเอาแชมพูมาแล้วล่ะโอเคราดลงไปเลย อ๋อดีจังเก่งมาก เรียบร้อย สะอาดหมดจด หอมด้วยนะเนี่ย เอามาแต่งหน้ากันหน่อย ชาดาเป็นไงจ๊ะ เออฉัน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 ว่ามันก็แปลกดี ฮะเรามาแต่งหน้ากันแทนดีมาก นี่จ้าเดี๋ยวฉันจะปัดแก้มให้นะโอเค ใช่ใช่ใช่ฉันจะทำตรงนี้ให้นายเอง เป็นไงล่ะ เออดีจัง นี่นะ อ๋อ ดูดีจัง ถ้าอย่างงั้นเธอชอบสีนี้ไหม
Huh?
เออเดี๋ยวฉันจะทาให้เธอเองนะจ๊ะ เออใช่อีกอย่างเดียวเท่านั้นเป็นไงล่ะ โอ้ดีจังเลยอ่ะ อ๋อน่ารักจังเฮ้ยมีคนส่งของมาให้เราอ่ะนี่มันอะไรกัน อืมเอาไหนดีงั้นติดไว้ที่บนกระดาษโฟมได้เลยนะ จากนั้นก็ใส่เข็ม ปักไว้เลย แล้วก็ติดไว้ตรงนี้ มาหมุนกันได้แหละ อ้าวอยู่ตรงไหนกันนะ ฮะตรงนี้เหรอดีจังเฮ้ย นี่นะ เฮ้ยฉันไม่ยอมเธอหรอกนะ ฮ่าดีจังเลย พวกเธอนี่ตลกจังเออฉันน่ะเพิ่งเริ่มนะทุกคนยังไงก็อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ตาฉันตาฉัน โอ้ดีจัง มามาร์กหน้ากันสาวๆ โอเคจัดไปเลยจ้ะ
เฮ้ยดูสิ เอออะไรกัน
งั้นมาชวนหนุ่มๆมาปาร์ตี้ด้วยเลยดีมะ
เฮ้ยขอยืมหน่อยอยากลองบ้าง
โอ้ ร้องเพลง
ดีจังจัดไปเลย
เย้ ฮะเดี๋ยวก่อนสิ
เออลาลิลูช่วยหน่อยสิ
โอเคโอเค เออถ้าอย่างงั้นเปลี่ยนเลยให้เป็นลำโพงดีมาก ทาสีดำ นี่ แล้วก็เอากล่องมาแล้วก็ติดตรงนี้เลยนะใช่แล้วดีจังเลยโอเคติดด้านข้างเป็นสีเหลืองแล้วก็ตกแต่งด้านบน
ว้าวดูดีมากเลยโอเคขอบใจนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
แต่ว่าหนักจังเลยเออเออ เออเฮ้ยมาแล้วเอาละได้เวลาปาร์ตี้
ปาร์ตี้เหรอขอไมโครโฟนหน่อยเอาขอบใจจ้ะ ว้าวเนี่ยแหละเขาเรียกว่างานปาร์ตี้ เออเออเออจะทำไงดีเนี่ย
อ๋อเสียงอะไรกันล่ะเนี่ยจัดงานปาร์ตี้อีกแล้วเหรอไอ้พวกนี้
ฮะ เออสวยแล้ว
เปิดประตูเดี๋ยวเดี๋ยวเลยอะไรกัน นี่ฉันอยากจะอยู่เงียบๆบ้างเข้าใจคนแก่บ้างเสียตายเสพวกเธอเนี่ยนะเสียงดัง
เออขอโทษนะคะคุณยายคะ
เอ้ยเรื่องมากจริงๆเลย
สัญญาว่าจะเบากว่านี้แล้วกันนะคะคุณยาย
อ่าฮะโอเคก็ได้เออนี่คุณยายครับอะไรอ่ะ ซาจาบอยเหรอ จริงเหรอเนี่ยโอ้ยหัวใจฉันจะวาย
ใช่แล้ว
งั้นขอจอยด้วยก่อนนะ อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวผมเซ็นลายเซ็นให้กันแล้วกัน
Have a nice day.
มาร้องเพลงด้วยกันมาโอ้จะจะจะดีเหรอโอ้ยได้เลย เออขอโทษทีนะหนุ่มๆนี่ฉันมีอะไรอยากเซอร์ไพรส์เธอด้วยเธอชอบมาก
ชอบสิ <laughs> สวยจังเลยเออฉันเองก็มีของนะนี่ไงเลยจ๊ะ
ว้าวน่ารักอะ เหมือนตัวจริงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง
อ๋อลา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 ต้องเช็ดทำความสะอาดแล้วอู้เข้าใจละ ตัดเลยนะ ตัดออกมาให้เป็นชิ้นๆน่ะ ใช่ใช่ใช่เย็บเลยโอเคใส่นุ่นทีนี้ก็ได้แหละ ติดเลย ใส่ขาแล้วก็แขน ใส่หูด้วยนะแล้วก็ใส่ตา <laughs> สวยจังเลยอ่ะอันนี้จ้า
Thank you.
รูมี่ฉันให้เธอ
โอ้ จริงเหรอเนี่ยขอบใจนะจ๊ะที่รัก อ๋อฮะโอเค โอเคได้เลยค่ะ
นี่เธออยู่ไหนอะคอนเสิร์ตจะเริ่มแล้วนะ
ฮะ
นี่เธอลืมอะ
อ๋อขอบใจนะเจ้าไว้เจอกัน
เฮ้ยอะไรกันอะ
งานคอนเสิร์ตนะสิเราลืมได้ยังไงเนี่ยรูมี่
อะไรอะ
ก็คอนเสิร์ตยังไงแล้วเร็วเข้า
Go.